สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องราวในวงการเพลงกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อวันนี้น่าสนใจมากค่ะ เราจะมาดูกันที่เส้นทางของศิลปินลูกทุ่งหญิงคนหนึ่งที่เชื่อว่าหลายๆ คนต้องเคยได้ยินเพลงของเธอแน่นอน เอิร์น สุรัตติกาล ภักดิ์เจริญค่ะ
ครับผม ชื่อนี้คุ้นหูมากจริง
ใช่ไหมคะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็เป็นเหมือนภาพรวมนะคะ คัดมาจากประวัติผลงานเด่นๆ ของเธอเลยทำให้เราพอจะเห็นภาพรวมกว้างๆของการเดินทางบนเส้นทางสายดนตรีของเธอค่ะ
ๆ ครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งขึ้นว่าจากผู้เข้าประกวดรายการเรียลิตี้โชว์ดัง ๆ เนี่ย เธอก้าวขึ้นมาเป็นนักร้องลูกทุ่งที่แบบได้รับการยอมรับมากๆ อย่างทุกวันนี้ได้ยังไง
อืม เป็นเส้นทางที่น่าสนใจนะ จากเรียลลิตี้สู่ลูกทุ่งแถวหน้า
มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือจุดเริ่มต้นของเธอในวงการ จริงๆ ไม่ใช่เวทีประกวดลูกทุ่งโดยตรงเลยนะคะ แต่เป็นเวทีใหญ่มากอย่าง The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่ 2 ตอนนั้นนี่คือโอ้โห ดังมาก
ใช่ครับ ใช่เลย ตรงนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ เพราะมันสะท้อนให้เห็นว่าเวทีประกวดความสามารถยุคนั้นอย่าง The Star เนี่ยไม่ได้จำกัดแค่เพลงป๊อปนะ แต่เหมือนเป็นประตู เป็นโอกาสให้คนมีฝันในหลากหลายแนวทางเลย มันเป็นพื้นที่ที่ทำให้คนที่มีความสามารถจริงๆอ่ะได้แสดงศักยภาพออกมา แล้วก็สร้างศิลปินประดับวงการเพลงไทยเยอะมากจริง ๆ ครับตอนนั้น
ค่ะ น่าทึ่งนะคะ เวทีเดียวสร้างความหลากหลายได้ขนาดนั้นเลย เอาละค่ะ งั้นเรามาลงรายละเอียดชีวิตแล้วก็เส้นทางของเธอกันเลยดีกว่า
ครับผม
เริ่มกันที่ข้อมูลส่วนตัวนิดนึงก่อนนะคะ คุณเอิญมีชื่อจริงว่าสุรัตติการ พักเจริญ ชื่อเล่นเอิญนะคะ เกิดวันที่ 7 ธันวาคม พศ 2526 ตอนนี้ก็อายุ 41 ปีแล้ว เป็นคนโคราช จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ครับ
แล้วก็อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกเลย จุดที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักในวงกว้างจริง ๆ คือการเข้าประกวด The Star ค้นฟ้าคว้าดาว ปี 2 เมื่อปี 2548 ตอนนั้นเธอใช้ชื่อประกวดว่าเอิญ The Star 2 ซึ่งก็ทำให้คนจำได้ติดหูเลยชื่อนี้
อือฮึบทบาทของเดอะสตาร์ตอนนั้นมันไม่ใช่แค่ประกวดร้องเพลงธรรมดานะครับ มันเป็นเรียลิตี้โชว์ที่แบบทำให้คนดูรู้สึกผูกพันกับผู้เข้าแข่งขันไปเลย ได้รู้จักตัวตน ได้รู้เรื่องราวเบื้องหลัง คือมันสร้าง story ให้ศิลปินก่อนที่จะมีผลงานจริงๆซะอีก สำหรับคุณเอิญเองการได้ขึ้นไปบนเวทีนั้น แล้วก็ทำผลงานได้ดีเป็นที่จดจำมันเหมือนกับปูทางให้เลยนะ คือได้ทั้งฐานแฟนคลับกลุ่มแรก ๆ แล้วก็ทำให้ค่ายเพลงใหญ่ ๆ อย่างแกรมมี่เนี่ยเห็นแวว เห็นศักยภาพ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แต่มันก็น่าสนใจนะคะ คือคนที่แจ้งเกิดจากเวทีที่ภาพลักษณ์ค่อนข้างเป็นเพลงป๊อปสมัยใหม่อย่าง The Star เนี่ย แล้วตัดสินใจหันมาเอาดีทางลูกทุ่งแบบเต็มตัวเลย ตอนนั้นมันมีแบบแรงต้านจากแฟนคลับกลุ่มเดิม หรือว่าความลังเลจากทางค่ายเพลงบ้างไหมคะในช่วงแรก
นั่นเป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือจริง ๆ แล้วการข้ามแนวเพลงจากเวทีประกวดหลักมาสู่แนวเฉพาะทางอย่างลูกทุ่งเนี่ย มันก็มีความท้าทายอยู่บ้างนะครับ แต่ในกรณีของคุณเอิร์นต้องมองว่าแกรมมี่โกลด์ซึ่งเป็นต้นสังกัดเนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญแล้วก็แข็งแกร่งมากในตลาดลูกทุ่งอยู่แล้ว เขาน่าจะมองเห็นศักยภาพ แล้วก็เนื้อเสียงของคุณเอิร์นที่มันเข้ากับแนวทางนี้ได้ ประกอบกับตัวคุณเอิร์นเองก็น่าจะมีความรักในเพลงลูกทุ่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะ
ส่วนเรื่องแฟนคลับเดิมจาก The Star แน่นอนว่าอาจจะมีบางส่วนที่ชอบภาพลักษณ์เดิมมากกว่า แต่ด้วยคุณภาพของผลงานเพลงลูกทุ่งที่ออกมาจริง ๆ นะครับ มันก็สามารถสร้างฐานแฟนเพลงกลุ่มใหม่ ที่ใหญ่แล้วก็แข็งแรงมากๆขึ้นมาทดแทนได้ แล้วก็เพิ่มเติมได้ไม่ยากนัก ตลาดลูกทุ่งเองก็เปิดกว้างอยู่แล้วสำหรับศิลปินที่มีคุณภาพนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าเป็นการตัดสินใจที่มองเห็นโอกาส แล้วก็ได้รับการสนับสนุนที่ถูกทางจริง ๆ พอจบการประกวด The Star เส้นทางก็ชัดเจนขึ้นเลย เธอก็ได้เซ็นสัญญากับ Grammy Gold ซึ่งเป็นค่ายลูกทุ่งในเครือ Grammy
ใช่ครับ
แล้วก็ภายใต้ Grammy Gold เนี่ยแหละค่ะ ที่เอิร์นได้ปล่อยเพลงฮิตออกมาแบบต่อเนื่องเลย หลายเพลงนี่กลายเป็นเพลงประจำตัวที่แฟนๆ ร้องตามกันได้ทั่วบ้านทั่วเมืองเลย ข้อมูลที่เรามีนี่ระบุเพลงดัง ๆ ไว้หลายเพลงเลยค่ะ
ครับจำได้หลายเพลงเลย
ใช่ไหมคะ อย่างโทรหาครั้งสุดท้ายนี่คลาสสิกมาก คำว่าจบพูดเบาๆ ก็เจ็บ อันนี้ก็ดังสุดๆ สะดวกคุยหรือเปล่า คำขอจากว่าที่คนถูกทิ้ง หรือเพลงที่ชื่อยาวๆ แต่โดนใจมาก ปัญหาของเธอคือฉัน ปัญหาของฉันคือเขา แค่ฟังชื่อเพลงก็นะคะ รู้สึกถึงอารมณ์ดราม่าเข้มข้นเลย
ครับ ชื่อเพลงบ่งบอกแนวชัดเจนมาก
อัลบั้มเต็มชุดแรกของเธอ บัตรเชิญของความคิดถึงก็ออกมาในปี 2551 อันนี้ก็ถือเป็นการเปิดตัวในฐานะศิลปินลูกทุ่งแบบเต็มตัว หลังจากนั้นก็มีผลงานตามมาเรื่อย ๆ เลยค่ะ
ครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในเพลงเหล่านี้ก็คือ ถึงแม้ว่าคุณเอิร์นจะมาจากเวที The Star แต่เพลงลูกทุ่งของเธอ โดยเฉพาะแนวลูกทุ่งอีสาน หรือลูกทุ่งที่มีกลิ่นอายเพื่อชีวิตหน่อย ๆ เนี่ย กลับประสบความสำเร็จสูงมาก มันไม่ใช่แค่เรื่องทำนองติดหู หรือการโปรโมทจากค่ายใหญ่อย่างเดียวนะครับ แต่หัวใจสำคัญเลยคือเนื้อหา แล้วก็วิธีการถ่ายทอดของเธอ
อืม ค่ะ
เพลงส่วนใหญ่จะพูดเรื่องความรัก ความผิดหวัง การรอคอย การตัดใจอะไรพวกนี้ ซึ่งมันเป็นธีมสากลที่คนฟังเพลงลูกทุ่งคุ้นเคย แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เพลงของเอิร์นมันโดดเด่นขึ้นมา อาจจะเป็นเพราะภาษาที่ใช้ มันตรงไปตรงมา แต่ก็มีชั้นเชิงอย่างอารมณ์ ไม่ได้แบบฟูมฟายจนเกินไป แต่ก็เศร้าลึกกินใจ
บวกกับน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอที่มีความหวานปนเศร้า
ใช่ใช่เสียงเธอมีเอกลักษณ์จริง ๆ ค่ะ
ครับ มันเลยทำให้เพลงเหล่านี้เหมือนเป็นเสียงแทนใจของผู้หญิงหลาย ๆ คนในยุคนั้นได้เลย
พอพูดถึงเพลงคำว่าจบพูดเบาๆก็เจ็บนี่ คือภาพจำชัดเลยค่ะ ตอนนั้นเปิดกันทั่วบ้านทั่วเมืองจริง ๆ มันมีอะไรในเพลงนั้นคะที่มันจับใจคนได้ขนาดนั้น ทั้งๆที่เพลงอกหักในตลาดลูกทุ่งก็มีเยอะแยะไปหมด อะไรคือลายเส้นเฉพาะตัวของเธอจริง ๆ ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญคะ
ถ้าให้วิเคราะห์ลายเส้นที่ว่านะครับ นอกจากน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มาก ๆ แล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันอยู่ที่ความพอดีในการถ่ายทอดอารมณ์ครับ เพลงอย่างคำว่าจบพูดเบา ๆ ก็เจ็บหรือโทรหาครั้งสุดท้ายเนี่ย มันมีความเศร้าแต่ไม่ฟูมฟายเกินไป มันมีความเจ็บปวดแต่ก็ยังมีความเข้มแข็งซ่อนอยู่ข้างใน ภาษาที่ใช้ก็เป็นภาษาพูดที่คนทั่วไปเข้าใจได้ง่าย แต่เรียบเรียงได้สละสลวย มันเหมือนเพื่อนมานั่งปรับทุกข์ให้ฟัง มากกว่าจะเป็นการคร่ำครวญให้โลกรู้ประมาณนั้นครับ
อ๋อ เหมือนเพื่อนเล่าให้ฟัง
ใช่ครับ อีกอย่างคือเรื่องดนตรี ถึงแม้จะเป็นลูกทุ่ง แต่ก็มีการเรียบเรียงที่ค่อนข้างทันสมัย ฟังง่าย ไม่ได้มีสำเนียงพื้นบ้านที่จัดจ้านจนเกินไปทำให้เข้าถึงกลุ่มคนฟังในวงกว้างได้มากขึ้น ทั้งคนที่ฟังลูกทุ่งประจำอยู่แล้ว แล้วก็คนที่อาจจะไม่ได้ฟังลูกทุ่งจ๋าๆแต่ก็เปิดใจรับเพลงแนวนี้ได้ มันคือการผสมผสานที่ลงตัวนะครับ ระหว่างความเป็นลูกทุ่งแท้ๆกับความเป็นป๊อปที่ฟังง่าย ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นผลมาจากที่เธอเองก็ผ่านเวทีเดอะสตาร์มาด้วยส่วนหนึ่ง
การผสมผสานที่ลงตัวนี้เองที่ทำให้เธอแตกต่าง น่าคิดตามมากๆค่ะ แล้วถ้ามองในภาพรวมตลาดเพลงลูกทุ่งตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ การที่เพลงแนวนี้ของเอิร์นฮิตติดลมบนขนาดนี้ มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับสังคมหรือว่ารสนิยมคนฟังในยุคนั้นบ้างไหมคะ
ช่วงนั้นเป็นยุคที่เพลงลูกทุ่งยังคงแข็งแรงมากๆนะครับ โดยเฉพาะเพลงที่เน้นเนื้อหาดราม่า เรื่องความรัก ความสัมพันธ์ แบบนี้ยังเป็นที่ต้องการสูงเสมอ อาจจะเพราะมันสะท้อนชีวิตจริง ความรู้สึกจริง ๆ ของคนส่วนใหญ่ได้ดี ไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปแค่ไหน เรื่องหัวใจเรื่องความรัก มันก็ยังเป็นเรื่องใกล้ตัวคนเราเสมอ การที่เพลงของเอิร์นได้รับความนิยมอย่างสูง มันก็เป็นการยืนยันเทรนด์นี้ได้เป็นอย่างดีเลยครับ
ค่ะ
นอกจากนี้มันยังอาจจะสะท้อนถึงการเปิดกว้างของตลาดเพลงลูกทุ่งด้วยนะ ที่พร้อมจะต้อนรับศิลปินหน้าใหม่ๆ ที่มีคุณภาพ แม้จะมีพื้นฐานมาจากเวทีที่แตกต่างกันก็ตาม ถ้าผลงานดีจริง มีเอกลักษณ์จริง ก็สามารถประสบความสำเร็จได้ คุณเอิญเข้ามาเติมเต็มช่องว่างบางอย่างในตลาดด้วยสไตล์เพลง แล้วก็น้ำเสียงที่เป็นแบบฉบับของตัวเองจริง ๆ
อืม เข้าใจเลยค่ะ แล้วความสำเร็จของเพลงฮิตติดตลาดเหล่านี้ มันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นใช่ไหมคะ เหมือนกับว่ามีผลงานที่ได้รับการยอมรับในเชิงคุณภาพ แล้วก็ได้รับรางวัลมาการันตีฝีมือด้วย
ใช่เลยครับ
สาขาเพลงละครยอดเยี่ยม จากเพลงรักเจ้าเอ๋ยซึ่งเป็นเพลงประกอบละครโทรทัศน์เรื่องรักเจ้าเอ๋ยทางช่องเจ็ดสีตอนนั้นน่ะ
ครับ รางวัลนาฏราชนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะเป็นรางวัลที่มอบให้กับผลงานดีเด่นในแวดวงวิทยุและโทรทัศน์โดยตรง ซึ่งกรรมการก็มาจากคนในวงการบันเทิงเอง การที่เพลงประกอบละครของคุณเอิญได้รับรางวัลนี้ มันเป็นการตอกย้ำว่าความสามารถของเธอไม่ได้จำกัดอยู่แค่การทำเพลงในอัลบั้มของตัวเองเท่านั้นนะ แต่ยังขยายไปสู่การทำงานที่ต้องตีโจทย์ให้เข้ากับบริบทของละครโทรทัศน์ได้ด้วย
อืม อืม
มันแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์ที่หลากหลาย ไม่ใช่แค่เพลงรักอกหักในสไตล์ของตัวเอง แต่ยังสามารถร้องเพลงที่เสริมอารมณ์แล้วก็เรื่องราวของละครได้อย่างลงตัว ซึ่งตรงนี้มันช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของเธอ จากแค่นักร้องเพลงฮิต ไปสู่ศิลปินคุณภาพ ที่ได้รับการยอมรับจากคนในวงการอย่างแท้จริงเลยครับ เป็นการเพิ่มเครดิต ความน่าเชื่อถือในฐานะศิลปินอาชีพได้ดีเยี่ยมเลย
โอ้โห ฟังดูแล้วเส้นทางของเอิร์น สุรัตติกานี่มันน่าสนใจแล้วก็มีมิติที่ลึกซึ้งกว่าที่คิดนะคะ จากผู้เข้าประกวด The Star ที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเวทีป๊อป สู่การเป็นนักร้องลูกทุ่งเบอร์ต้นๆ ของแกรมมี่โกลด์มีเพลงฮิตระดับปรากฏการณ์ที่เล่าเรื่องความรักได้บาดลึกกินใจ พัฒนาจนมีลายเซ็นทางดนตรี น้ำเสียงที่ชัดเจนมากๆ จนคว้ารางวัลสำคัญมาได้ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงนะสำหรับดิฉันมันคือบทพิสูจน์ของการเดินทางที่ชัดเจนนะคะ การค้นพบตัวเองแล้วก็ความมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์ผลงานในแนวทางที่ใช่จริง ๆ จนได้รับการยอมรับอย่างแท้จริงค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ เรื่องราวของคุณเอิญเป็นตัวอย่างที่ดีมาก ๆ ของการผสมผสานระหว่าง โอกาสที่ได้จากแพลตฟอร์มสมัยใหม่อย่างรายการเรียลิตี้โชว์กับแก่นแท้ของความสามารถทางดนตรี ที่เชื่อมโยงกับรากเหง้า แล้วก็เข้าถึงใจผู้ฟังในวงกว้างของเพลงลูกทุ่ง เธอไม่ได้เป็นแค่พลุที่สว่างวาบแล้วก็หายไปจากเวทีประกวดนะครับ แต่เธอใช้โอกาสนั้นเป็นบันไดในการสร้างอาชีพที่มั่นคง แล้วก็พิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานที่มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญคือรักษาความนิยมไว้ได้ยาวนานด้วย
ค่ะ ยาวนานจริง ๆ
ครับ มันแสดงให้เห็นว่าชื่อเสียงจากรายการดัง ๆ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แต่สิ่งที่ทำให้ศิลปินยืนหยัดอยู่ได้ในระยะยาวจริง ๆ ก็คือความสามารถที่แท้จริง การพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง และที่สำคัญที่สุดคือการสร้างผลงานที่มันสื่อสารกับผู้ฟังได้อย่างลึกซึ้ง ซึ่งคุณเอิญทำทั้งหมดนี้ได้ดีมากในบริบทของวงการเพลงลูกทุ่งไทยครับ
เป็นบทสรุปที่ เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ และจากเรื่องราวของเอิร์น สุรัตน์ติกานต์ที่แจ้งเกิดแล้วก็สร้างชื่อเสียง ในยุคที่ The Star กำลังเฟื่องฟูมากๆ เมื่อเกือบจะ2ทศวรรษก่อนแล้วนะคะ มันก็อดไม่ได้ที่จะชวนให้คิดต่อไปยังยุคปัจจุบันนี้นะคะ
ครับผม
คำถามทิ้งท้ายสำหรับผู้ฟังในวันนี้ก็คือ เมื่อมองดูภูมิทัศน์ของวงการเพลงลูกทุ่ง และรูปแบบของรายการประกวด หรือช่องทางการแจ้งเกิดของศิลปินที่มันเปลี่ยนไปมากในยุคดิจิทัลนี้ ทั้งโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งหรือรายการประกวดรูปแบบใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นเยอะแยะเลย ลองจินตนาการดูสิคะว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จของศิลปินลูกทุ่งหน้าใหม่ในวันนี้เนี่ยจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร พวกเขาต้องเผชิญกับความท้าทาย หรือว่ามีโอกาสที่แตกต่างไปจากยุคของคุณเอิร์นมากน้อยแค่ไหน เป็นโจทย์ที่น่าจะนำไปขบคิดต่อกันได้สนุกเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้